ปัญหาการเข้าไม่ถึงระบบบริการสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนไม่ได้จำกัดเพียงประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ยังมีพระสงฆ์สามเณรอีกจำนวนไม่น้อยยังไม่มีหลักประกันสุขภาพ แม้ว่าโรงพยาบาลบางแห่งจะถวายการรักษาฟรี แต่ว่ายังมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะครับ ล่าสุดโรงเรียนพระปริยัติธรรมต้องให้การช่วยเหลือครับ โดยเฉพาะกลุ่มสามเณรที่มีฐานะยากจนขณะที่ภาคประชาชนและหน่วยงานภาครัฐพยายามเข้าไปแก้ไขปัญหาในระดับนโยบายครับ
ช่วงฤดูฝนผมเป็นไข้มันเป็นช่วง ที่ไข้เลือดออกระบาด ก็ผมก็นึกว่าผมเป็นไข้เลือดออกก็เลยไปโรงพยาบาลไปเช็คเกล็ดเลือดอะไรแบบนี้ ก็ ค่าใช้จ่ายมันสูง
ตอนนั้นจ่ายไปเท่าไหร่
ก็ประมาณหลักพันเหมือนกัน เงินที่จะใช้มันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นปัญหากระทบ กับตัวเองด้วยครอบครัวด้วยครับ
สามเณรโรงเรียนโสพลวิทยาวัดบ้านแจ่ม อำเภอเมืองลำพูน สะท้อนความยากลำบากในการเข้าถึงบริการสุขภาพ เนื่องจากไร้ซึ่งสถานะทางทะเบียน โรงเรียนแห่งนี้มีสามเณรกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูป กว่าครึ่งไม่มีสถานะทางทะเบียน จึงไม่มีหลักประกันสุขภาพ ทำให้ทางโรงเรียนต้องจัดทำประกันภัยกลุ่ม เพื่อรองรับกรณีอุบัติเหตุ แต่หากเจ็บป่วยก็ต้องให้การช่วยเหลือแบ่งเบา
ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับที่โรงเรียนทำมาก็คือถวายให้กับสามเณรเลย ก็คือทำประกัน อุบัติเหตุให้นะครับ รูปหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบ กว่าบาทนะครับ ก็จ่ายไปตามนั้นเลยนะครับ ก็หนึ่งปีการศึกษาก็คือถวาย ให้กับสามเณร ฟรีนะครับ แต่อย่าง สถาบันอื่นนะครับ โรงเรียนอื่นเขาอาจจะมีการเก็บจากเด็กนักเรียนนะครับ รูปละร้อยกว่าบาท
โรงเรียนพระปริยัติธรรมในจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน รวม สี่สิบสอง แห่ง มีสามเณร ห้าพันสี่สิบสอง รูป ในจำนวนนี้กว่า เจ็ดร้อย รูปไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานด้านสาธารณสุข เพราะไม่ได้ถือสัญชาติไทย นอกจากนี้ยังมีพระสงฆ์อีกไม่น้อยที่ไม่มีหลักประกันสุขภาพ เนื่องจากไร้สถานะ พระสงฆ์และสามเณรกลุ่มนี้ หากอาพาธบางส่วนจึงเลือกเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ซึ่งถวายการรักษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แม้ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก
แต่เราอยากให้ระบบต่างๆเนี่ยทำให้ระบบของการดูแลพระภิกษุสงฆ์เนี่ยยั่งยืนนะครับ ก็หลายๆแห่งผมเข้าใจนะฮะทำไมบางแห่งจำเป็นต้องเก็บค่ารักษาพยาบาลแก่พระภิกษุสงฆ์เหมือนกัน เพราะว่าการบริหารจัดการจำเป็นต้องใช้มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ทางเราก็เต็มที่แล้วกันนะฮะด้วยนโยบายที่เราวางไว้ แต่อยากให้ระบบต่างๆในอนาคตที่เกิดขึ้นเนี่ยให้มันมั่นคงและยั่งยืนด้วยระบบของสุขภาพ
การเข้าถึงบริการสาธารณสุขอาจไม่ใช่เพียงปัญหาเฉพาะบุคคล แต่ยังสะท้อนปัญหาสิทธิขั้นพื้นฐาน และอาจเป็นความเสี่ยงหากพระเณรเจ็บป่วยด้วยโรคติดต่อ แต่ไม่ได้รับการรักษาหรือเฝ้าระวัง ล่าสุดจึงพยายามสร้างความเข้าใจให้พระใช้สิทธิตามข้อเท็จจริง โดยกลุ่มที่ไร้สถานะทางทะเบียนควรต้องตรวจสอบว่าสามารถเข้าถึงสิทธิด้านสาธารณสุขของบุคคลที่มีปัญหาสถานะตามมติคณะรัฐมนตรีหรือกองทุนอื่นๆหรือไม่
สปสชเนี่ยเขามีกองทุนนะครับที่จะมีกองทุนคืนสิทธิ์ให้กับพระสงฆ์มีกองทุนที่จะดูแลพระสงฆ์ที่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับฉะนั้นทำยังไงที่พระสงฆ์เราจะมีการตระหนักรู้เรื่องการเห็นความสำคัญเรื่องการย้ายสิทธิ์เนี่ยนะครับแล้วก็มันจะแบ่งเบาภาระในการใช้จ่ายของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรามารักษาเนี่ยนะครับเวลาพระพระสงฆ์ป่วยมารักษาเนี่ยก็จะได้ช่วยให้ทางโรงพยาบาลไม่ต้องแบกภาระในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์มาก
กระทรวงมหาดไทยกำหนดแนวปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนราษฎรของสามเณรและเด็กนักเรียนตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ในทางปฏิบัติยังมีอุปสรรคในระดับพื้นที่ เพราะต้องใช้ระยะเวลานานในการกรอกแบบสำรวจและดำเนินการตามขั้นตอน แม้จนจบการศึกษาไปแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาสถานะและบริการด้านสุขภาพ ล่าสุดตัวแทนพระสงฆ์และภาคประชาสังคมเข้าพบอธิบดีกรมการปกครองและรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเพื่อหารือการจัดทำทะเบียนประวัติและกำหนดหมายเลข สิบสาม หลัก นักเรียนรหัส จี และสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรม โดยหวังว่าหลังจากนี้การแก้ปัญหาด้านสถานะจะมีความคืบหน้าและชัดเจนมากขึ้น